นี่มาเจ็บนิดๆมา
เจ๊นี่นี่นะเจ๊นี่นี่
คุณครูขอบคุณ
นั่นมันการเลียงครับ
คุณครูขอบคุณค่ะพี่
วิกนี้เป็นแขกนะลูก วิกนี้ระบำพุงอาจจะต้องใส่ซาลีนะคะ
อุ้ยวิกนี้เปิดพุง
นอนก็ไม่ดีฉันคงไม่ดีเท่าไรนอนไม่เข้าใจเธอบ่นให้ฟังอยู่ทุกวันนอนก็ไม่พอหัวใจที่มีให้กันนอนไม่ต้องการสรุปว่ายังไม่เข้าตา
คีย์อะไรอ่ะ E minor เพลงเต้นนี่ minor ทั้งนั้นเลยนะ
เห็นว่าจะไปไม่มีฉันในสายตาเห็นว่าจะลาอยากจะลาก็รีบไปเห็นว่าห่วงกันหรือเธอแค่เพียงเสียดายโอ้ยไปเท่าไรรู้สึกในใจก็แค่นี้เจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิดนะเจ็บมันหมดแค่นิดเดียวแสบเล็กๆนะแสบเล็กๆอีกสักพักก็หายไปเจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิดนะแต่อะไรอยู่เหมือนกันแต่เล็กๆนะแบบแบบเจ็บนิดนิดโอ้ตายเลย ตายไปเลย
โอ้ นี่ขนาด
คอรัสน่าจะช่วยนะเจ็บนิดนิดนะเจ็บ
เค้นมาจากไส้ติ่งแล้วนะ
ร้องรับค่ะ
ลองหน่อยพี่
เพราะข้างถ้าลงมันจะต่ำ
มันจะไม่เพราะมันจะไม่
ต่ำมากเดี๋ยวไม่พุ่ง
ไม่
สว่าง
นะคะแล้วเต้น
จะ
เจ็บนิดนิด
แล้วไม่หนุก
ใช
นะเจ็บมันห่มดกันนิดเดียวแสบเล็กๆนะแสบเล็กๆนะอีกสักพักก็หายไปเจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิดนะ
แบบอะไร
อยู่เหมือนกันแต่เล็กๆนะแบบแบบนะเจ็บนิดนิดไม่เจอตาย
เหมือนก็หลบได้คำหนึ่งได้
ได้อยู่ได้อยู่
ถ้าร้องหลบเป็นไงอ่ะ
อยู่ทีนี้แหละ
ร้องหลบให้ฟังหน่อยดิ
เพราะถ้าหลบ
อยากฟังเฉยๆ
หลบเป็นที่ไหน
ถ้ามันหลบแล้วมันแห้งก็ไม่น่าหลบ
เจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิดนะเจ็บมันหมดกันนิดเดียว
ใช่ได้นั่นแหละ
มันต้องหลบไปตรงสูงๆอะลูก
ได้ค่ะ
ไหวปะ
ด้วย
It's we have you know
นิดนิดน่ะหลบเอา
ลอง
กินยานะลูก
หลบไหน
ร้องเบาลงอ่ะ
นิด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 ถ้านิดนิดจริงๆนะนิดนิด
เจ็บ นิดๆนะเป็นตัวแบบ
ก็นิดๆจริงๆนะ
เอาตัว H มา
เจ็บนิดนิดนะเจ็บมันหมดกันนิดเดียว
ไปนิดเดียวด้วย
นิดเดียววางลง
ถึงเวลาก็เต็มแน่พี่
เดี๋ยวก็ได้ครับ
เต็มอยู่แล้วล่ะ
เดี๋ยวมันจะต่ำไปเอาคีย์นี่แหละออริจิ
อลิจิ
ออริจิ
you know
ไหวมะ
ไหวค่ะ ขอฟังตอนแรกอีกทีได้ไหม
โนนก็ไม่ดี แต่มันสูงสุดก็แค่นี้แล้วพี่เนาะแล้วก็ยาว
มาละ
หายใจทางผิวหนัง
ไม่ดีเท่าไร นอนไม่เข้าใจเธอบ่นให้ฟังอยู่ทุกวันนอนก็ไม่พอหัวใจที่มีให้กันนอนไม่ต้องการสรุปว่ายังไม่เข้าตา
ผมว่าต่ำได้อีก
ลองเถอะนะพี่ต่ำกว่านี้เดี๋ยวเดี้ยง
เดี๋ยวมันจะต่ำ
สูงกว่านี้ค่ะ
สูงว่า
ไว้เลย หายใจทางไหนดีล่ะ
อ๋อเพราะว่าหนูร้องต่ำเองมั้งหรือเปล่า
เปล่า
นอนก็ไม่ดี
อ่ะงั้นลองก็ได้
ต่ำหน่อยดีกว่า
ลงมาครึ่งนึงอะค่ะ
ไม่ชอบ อืม
E flat minor ลอง
อยากได้ต่ำลงหรือสูงขึ้นลูก
เดี๋ยวลองสักครึ่ง
เดี๋ยวลองฟังเสียง
ลงมาขึ้นลงใช่ไหม
หนึ่ง
ก็ดีไม่เมื่อกี้ได้ยินเหมือนเขาบอกว่าขอสูงขึ้น
นอนก็ไม่ดีฉันคงไม่ดีเท่าไหร่นอนไม่เข้าใจเธอบ่นให้ฟัง
ใส่หัวตรงนี้
เอาอันเดิมก็ได้ค่ะ นอนก็ไม่ดีฉันคงไม่ดีเท่าไหร่นอนไม่เข้าใจเธอบ่นให้ฟังอยู่ทุกวัน
ผมว่าคีย์มัน
เจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆแบบนี้ดิแสบเล็กๆนะแสบเล็กๆนะอีกสักแป๊บก็หายไปเจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆนะแต่อะไรอยู่เหมือนกันตาเล็กๆนะแบบแป๊บๆนะเจ็บนิดๆไม่ถึงตาย
คือคาดว่าพอวันนั้นก็ไม่มีเสียงพอดีเลยหรือเปล่าเนี่ยเพราะเขาติดดึงขึ้นนะคะ
มันดึงมากพี่
ถ้า โหไม่
มันก็ทำให้ทันพี่เชื่อผม
อยากให้ต่ำลงเหรอคะ
คือ
วันหนึ่งก็ได้แล้ว
ลองถ้าลองต่ำแต่ตอนแรกต้องร้องคมกว่านี้ไม่ทำทู่นะ
หนูขอไม่ใช้ไมค์ได้ป่ะคะ
ไม่ได้เพราะตอนจริงใช้ใหม่
บังคับ
เจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆนะ
ซีเรียส มันก็เหมือนกันน่ะ
เจ็บมันหมดกัดนิดเดียว หนูต้องใช้แบบคือหนูหลบแล้ว
ไม่ออก
ไม่ออกถ้าใช้เสียงเต็มถึงจะออกอะค่ะ
มันจะรู้สึกวูบใช่ไหมลูก กลัวจะวูบด้วยใช่ไหม
ใช่ เหมือนถ้าหลบปุ๊บเสียงเหมือนจะขาดไป
ค่ะชัวร์ร้องนี้ไงก็ขาด
ผม
ถ้าหลบอ่ะมัน
เลย
แล้ว
หลบไม่
บอกว่า
ก็ไปร้อง
ได้แล้วไง
ต่ำลง
เจ็บ
รองรับข้างหลัง
ดีไหม
นิดๆ
ไม่มีช่อง
ก็ได้
นะเจ็บนิดๆนะเจ็บมันหมดกัดนิดเดียว
หลบละ
เพราะมันหวาดเสียววันจริงซ้อมอีก
จริงๆมันมีคอรัสออนแฮร์อยู่แล้วนะ
ไหนจะซ้อมเข้าไปอีก
นิดนึง
จริงๆมีคอรัสไปช่วยซับแรงด้วยนะ
เลยมันมีเต้นด้วยอ่ะ
ไม่เดี๋ยววันนั้นพวกคุณครูจะขอไมค์เอาไว้ข้างตัว
สมมติหนูอาจจะแบบ
แต่ผมเป็น
ช่วยกันร้อง
หนูอาจจะร้องแค่เจ็บมันหมดแค่นิดเดียว
ห่วงว่าจะหลบไม่หลบไม่ได้แน่นอนพี่
อาจจะไม่ต้อง
ใช่
หน้าก็
ทั้งประโยคเพราะว่างั้น
แล้ว
เสียว
หายใจ
เต้นแบบ
ไส้แน่นอนผม
ไม่ทัน
นี่ก็เปิดคอรัสเข้าไป
confirm
ถ้าขอลองอันต่ำแต่ร้องตอนแรกชัดๆได้ไหมอ่ะ
ปล่อยกับคอรัสใจอย่างงี้
ได้
ถ้ามันทู่มากก็เสียงไม่ออกอ่ะขอลองฟังนิดนึง
ได้
แต่จริงๆถ้ามีคอรัสมาร้องข้างหน้า
ใส่ด้วย
ก็ไม่ดีฉันคงไม่ดีเท่าไหร่นอนไม่เข้าใจเธอบ่นให้ฟังอยู่ทุกวันนอนก็ไม่พอหัวใจที่มีให้กันนอนไม่ต้องการสรุปว่ายังไม่เข้าตา
ให้แล้วเขาร้องไปข้างหลังที่คราวก่อน
ไปคอรัสเลยไหมเจ็บเจ็บ
เจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆนะเจ็บมันหมดกันนิดเดียวแสบเล็กๆนะแสบเล็กๆอีกสักแป๊บก็หายไปเจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆนะแบบอะไรอยู่เหมือนกันตาเล็กๆนะแบบแป๊บๆนะเจ็บนิดๆไม่ถึงตาย
กว่านะ ไปบัวสิครับ
อันนี้สบายไหมล่ะ
two three รักรัก
รักหรือไม่รักคิดไงว่าไงบอกมารักหรือจะลาไม่อยากจะแค่ไม่สนใจรักฉันก็ดีไม่รักฉันก็ไม่ตายรักหรือจะไปรู้สึกในใจก็แค่นี้เจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆนะเจ็บมันก็นิดเดียวสาบเล็กๆนะสาบเล็กๆนะอีกสักแป๊บก็หายไปเจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆนะแบบอะไรอยู่เหมือนกันตาเล็กๆนะแบบแป๊บ
ผมว่าไม่เสียวไส้
ครึ่งหนึ่งแล้วกัน
มีเพลงร้อง
โอเคโอเคโอเค กระดาษกระดาษกระดาษ
B flat
จะได้ไม่เหนื่อยมาก
อันนี้มันเป็นอะไรนะคะ
ลงมาครึ่งหนึ่ง
ลงครึ่งหนึ่ง
E flat minor
E flat E flat นะ นอนก็ไม่ดี
อ่า นานานา
ได้ E flat minor ตัวเองเล่นหน่อย <laughs> กลับข้าง
ก็ดีนะคะ
เอา
เวลาซ้อมในบ้านไม่
เมื่อกี้คือคีย์ E flat minor หรือเปล่า
จริงๆเป็น
นอน
ต่ำเขา
เมื่อกี้หนู
นอนก็ไม่ดี
ไอ้นี่อยู่แล้ว
แค่พูดธรรมดาแต่นี่มันเหมือนกระแทก
แข็งแรง
นอนก็ไม่ดีฉันคงไม่ดีเท่าไหร่นอนไม่เข้าใจ
เดี๋ยวเราค่อยไปใส่จริตอีกที
ก็บ่นให้ฟังอยู่ทุกวัน
ดี ตรงนี้เอาง่ายๆรู้สึกคีย์ต้นฉบับหรือคีย์เมื่อกี้
หรือว่าเสียงหนูมันยังไม่เต็มค่ะถ้าเกิดแบบ
คือมันก็ได้อะแต่ถ้าขวิดเนี่ยไม่รับประกันนะถึงมีคอรัสก็ขวิดเพราะเสียงร้องมันนำอะ คือถ้าเต้นร้อง ตอนนี้มันขึ้นมากเลยเราเลยไม่แน่ใจว่ายังไง
เพราะมันขึ้นมาไอ้คีย์เดิมแบบตอนนอนก็ไม่ดีมันปูดมาแล้วไง
ก็ครูปุ้มบอกว่าคีย์อัน ชอบอันต้นฉบับเพราะมันใสมันก็ใสจริง แต่ร้องได้มาไหวไหม
ไหวไหมต้องถามตัวเอง ตั้งต้นจะแบบไหวแล้ววันจริงไหวก็เอา
ก็เอา
เพราะทุกอย่างมันต้องตัดสินใจเองอยู่แล้ว
ตัวอะไรอะเซมไม่น่าจะ
แล้วก็ต้องไป plan ดีๆว่าไม่ให้คอแหบ
คอรัสมัน
B flat ที่เดิมเห็นแบด
สี่รอบใช่ป่ะแล้วเต้นด้วยใช่ป่ะ
มันจะมีตอนหลังอะที่แบบว่า
ใช่เต้นด้วยอ่ะ
ซึ่งมันจะ drop
เอาชัวร์ดีกว่าไหมเพราะช่วงต่ำจะได้แบบ
กลัวตอนนี้
เอา E flat
ว่าผ่อนE flat minor หน่อย
แล้วเดี๋ยวถึงเวลาสนุกมันจะกระชับแล้วเป็น เอง
Yeah, I know, yeah,
นั่นแหละ
it's okay, yeah, it's
ก็
ไม่ถึง
กินปลาร้ามามันเลยจะไม่ถึงนะ
ต้อง save เสียงไว้ตอนอื่นด้วยนะ
เดี๋ยวพี่ว่าโอเค
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ดีค่ะต่อไป
You know ดึงใหม่โอเค
ใช่
Yeah.
ฮะขอยิงฉุบกันเร็วเขาบอกเขารออยู่
ดึง